นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน FTI EXPO สองพันยี่สิบห้า และก็กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อจุดประกายอุตสาหกรรมไทย สร้างเศรษฐกิจใหม่นำประเทศไทยสู่ความยั่งยืนครับ งานนี้จัดโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับเพื่อต่อยอดอุตสาหกรรมของไทยให้เดินหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็ง และก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมไทยครับทั้งอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมและอุตสาหกรรมแห่งอนาคต สร้างผลิตภัณฑ์ของไทยให้เข้มแข็งและได้มาตรฐานโลกดึงดูดนักลงทุน โดยท่านนายกรัฐมนตรีครับเชื่อมั่นว่าจะสามารถเปลี่ยนอุตสาหกรรมของไทยได้จริง และก็ทำให้ทั่วโลกนั้นเกิดการยอมรับขณะที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับก็มีการเดินหน้านโยบายต่างๆ ผนึกกำลัง สี่สิบเจ็ด อุตสาหกรรม เจ็ดสิบหก จังหวัดในการวางรากฐานและขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย ยกระดับ เอส เอ็ม อี ไปสู่ Smart เอส เอ็ม อี ด้วยแนวทางที่ครอบคลุมเรื่องของดิจิทัล นวัตกรรม การขยายตลาดต่างประเทศ และการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนครับ กดหัวใจให้หน่อยฮะ